วันนี้กลับมากับลี่อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึง common idioms นะคะ ที่เราเจอบ่อยนะ แต่ว่า common idioms ที่เราจะเจอบ่อยในวันนี้ก็คือจะเป็นสำนวนที่เกี่ยวกับปากนะ ปกติเนี่ยมันก็จะมีสำนวนเยอะเลยนะคะ ในภาษาอังกฤษเนาะ ส่วนใหญ่บางอันนี่ก็จะเหมือนภาษาไทยก็มีนะ แต่ว่าวันนี้ลี่จะมายกตัวอย่างอันที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของปากล้วนๆเลยนะคะ อย่างเช่น sweet talk นะคะ อย่าง sweet talk ก็คือแบบอุ๊ยปากหวานจังเลย แต่ถ้าเราแปลตรงตัว sweet talk talk ก็คือการคุยเนาะ และ sweet แปลว่าหวาน เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบหวานคุย มันก็จะไม่ค่อยตรงขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอคำว่า sweet talk แบบก็คือการชมนะว่าเออปากหวานจังเลยนะคะ หรืออีกคำหนึ่ง big mouth นะคะ big mouth ในที่นี้ก็คือปากโป้ง หรือว่าแบบชอบเอาเรื่องไปพูดให้คนอื่นฟังเรื่องที่เป็นแบบความลับหรือไม่ควรบอกไปแพร่กระจายข่าวอะไรอย่างนี้เนาะอย่างนี้เขาก็จะเรียกว่า big mouth เช่น why do you like to tell other people stuff? You've got a big mouth อย่างนี้ก็ได้นะคะ และถ้าปากเสียล่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างตรงตัวก็เป็น bad mouth นะ แต่ถ้าจริงๆ bad มันคือแปลว่าแย่นะคะ ถ้าสมมติว่าเหมือนแบบมีคนพูดอะไรแบบเสียมารยาทนิดนึง เราก็อาจจะบอกว่าแบบ watch your mouth นะคะ ก็แบบระวังคำพูดนิดนึง เขาใช้คำว่า mouth ก็จริงนะ แต่ในความหมายของ mouth ก็คือเขาพูดที่พูดออกมาว่า เออ อาจจะแบบเสียมารยาท หรือว่าแบบพูดจาหยาบคายก็เป็นได้นะคะเอ่อสำนวนที่เกี่ยวกับปากอีกอันนึงที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นนะ แต่ว่ามีอยู่นะก็คือ live from hand to mouth นะคะ live from hand to mouth ก็คือการใช้เงินเนี่ยเดือนชนเดือนนะคะ แบบว่าไม่มีเงินเก็บเลยนะ แล้วก็เป็นเงินหมุนซะล้วนมากกว่านะคะ อันนึง sharp tongue sharp tongue ก็จะเป็นเหมือนแบบพูดจาไม่เข้าหูเลยนะคะ แบบว่าพูดแล้วก็แบบไม่เข้าหูโมโหเดินหนีดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ หรือถ้าเวลาเราเจออะไรที่น่ากินน่ากินนะคะ แล้วเราก็อาจจะแบบอุ้ยน้ำลายไหลจังเลยนะคะ เราก็จะใช้ว่า make mouth water นะคะ ประมาณนั้นนะคะกับสำนวนที่เกี่ยวกับปากนะคะ